ครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยนะฮะก็สวัสดีกันด้วยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้สอยมันมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เล่นมันนะฮะโอเค นี่ก็ถึงสร้างตัวเรามาอัดคลิปกันแค่สร้างตัวนี่แหละนะ เอาง่ายๆเลย พี่เจมมาสเตอร์เกมเมอร์ สร้าง Earth ไปแล้วมนุษย์โลกนะฮะ พี่กิต กับ พี่ไม้ เป็นจอมมารบู พี่บูมโอพีแซด เป็นไซย่า จะให้เป็นนามแม็กมันก็ยังไงอยู่นะฮะเราต้องเป็นไม่เหมือนคนอื่นนี่มันตัวเขียวนึกว่าเดอะฮักนี่เราเป็นไอ้นี่ไอ้ตุ๊ดนะฮะเป็นไอ้เกฟิเซอร์ เป็นฟิเซอร์กันดีกว่าอ่าเรามาเฮ้ย ตัวเตี้ยๆไม่เอาเอาตัวใหญ่ไอ้ตัวตัวปานกลางพอแล้วกัน body type มีแค่นี้เหรอ อ่าชิบหายแล้วปุ่ม อาร์ บี เสีย ไอ้จอย อาร์ บี เสียเปลี่ยนไปทางสีไม่ได้เดี๋ยวใช้ใช้คีย์บอร์ดเอาแล้วกัน อ่าอ่าอ่าเอาตัวใหญ่ไปเลยนี่อันนี้มันอ้วนไป อ่ะอ่ะลังเลเว้ยเฮ้ย อันนี้อันนี้แล้วกันอ่ะ เดี๋ยวก็ เอาตัวเล็กแหละ <laughs> ตัวเล็กนี่แหละอ่ะจิ๋วแต่แจ๋ว โอ้โห ไอ้นี่มันผู้หญิงไปเลยล่ะ ต้องหาทรงที่มันเท่ๆหน่อย มันทรงผมรูปร่างหัวมันวะ เอามาไหนดี อืม อันนี้แล้วกัน <laughs> มันมีอุนจิอยู่บนหัวเลย อันนี้อะไรอ๋อตาตา นี่ต้องขอบตาดำนะฮะ โอ้เลือกลูกตาด้วย อี ขี้ขาดตาขาวโคตรจะตัวโกงเลยตัวกู จมูก เป็นรูเล็กๆจมูกเป็นรู เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวนี่ปากต้องเป็นตุ๊ดด้วยเป็นเกย์ เป็นเกย์ตัวเล็ก นี่อะไรเปลี่ยนหูเหรอ เอาหูนี้แล้วกันอ่ะ อ่าเราเปลี่ยนสีใช้เมาส์อ่ะใช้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 คีย์บอร์ด เพจดาว อ่าอันนี้สี อันนี้สีสีตรงไหนวะ เอ่อ สีขาวไม่เอาอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย สีนี้แหละ นะ ส่อแววถึงความเป็นสันหลังยาวทีวี นี่คือมัส มัสคอต อันนี้คือมัสคอตเลยทีเดียวเชียว อ่ะ นี่ เป็นไงล่ะ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ตัวตัวส้นตีนอะไรวะ อืม อันนี้อะไร ลูกตา สีเหลือง มันหัวมันไปจุ่มขี้มาเลย นี่เอาสีนี้แล้วกัน ไม่สีมันอุบาทจังอะ ตัวอะไรวะเนี่ย นึกว่าทหารผ่านศึก อื้อหือสุดยอดเลย โอ้มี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 เขาเรียกมีหนามที่หลังด้วย นะฮะ พบกับทหารผ่านศึก ฟรีเซอร์ได้เร็วๆนี้ เปลี่ยนชื่อเป็น เปลี่ยนชื่อเป็น หำยาวนะฮะ ชื่อนี้ confirm ฟังยังไงอะ ฟังกดตรง Y ตัวเล็กต้องเสียงใหญ่หน่อย <laughs> มันโดนทำอะไรก็ไม่รู้ นี่เอาเสียงนี้ โอเค เดี๋ยวดูรูปร่างหัวก่อน อันนี้เลยนะ เอออันนี้แหละ เดี๋ยวนะ เอาเอาสูงประมาณนี้ แล้วปากปากที่ม่วงม่วงหายไปไหนแล้ววะ อ่า color upper body lower body hand feet skin tone นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสีชมพู น่ารักฟงปี <laughs> เราต้องดูหน้ากันชัดๆ นี่เป็นไงล่ะ น่ารักซะไม่มีอ่ะ นะ อืมน่ารักลอย ทีเดียวเชียว โอเค เสร็จแล้วฮะ มิสเตอร์หำยาว ไป I like this up close nice personal I hang back มันคืออะไรวะ อ๋อ นึกออกแล้ว มันคือการ ทักษะการต่อสู้ของตัวละครอันนี้เหมือนจะเป็นใช้พลัง strike ใช้ใช้การ strike ก็คือเข้าไปต่อยระยะประชิดแล้วมั้งอันนี้น่าจะเป็น Ki Blast ก็คือปล่อยพลัง Close so far I keep it balance ก็คือเอาทั้งคู่ให้มัน balance balance กันนะฮะ ไม่ฮะผมจิ๋วแต่แจ๋วผมต้องเข้าไปบวกใกล้ๆ ดีไหมวะ เข้าไปบวกดีไหม อ่ะเข้าไปบวกแล้วกัน นะเป็นสายสายสู้ระยะประชิดนั่นเอง มาแล้วฮะ ผู้กล้า มันจะช่วยโลกนี้ได้ไงดูหน้าตาก่อนดิ ฮะ แค่หน้าตาก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วจะไปช่วยโลกยังไงวะเนี่ย ปีแปดห้าศูนย์ มาแล้วสวัสดีค่ะ นี่เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ ที่นี่ที่ไหนมีต้นไผ่ต้นไผ่ด้วยอะไรนะมังกรเหรอ วายอุ้ยอุ้ยเทพเจ้ามังกร แปลว่าอะไรไม่รู้ บอกแล้วคำขอสิ้นสุดแล้ว นะฮะแล้วก็ตามสูตรลูกแก้วมังกรก็กระเด็นไปไกลๆแล้วเราก็ต้องไปหาใหม่ เอ้านี่ใครนะผมม่วงเป็นเกย์เหมือนเราหรือเปล่าเนี่ย ไว้ตายแล้ว
You're surprised, I'm sure. I'll have to explain it all to you later.
มึงตกใจ ใช่ไหมกูรู้นะ
For now,
ประมาณว่าตอนนี้
let's see how much power you have.
ทำไหนโชว์โชว์พลังที่มีให้ดูหน่อยดิ มาเราจะมาลอง อีตุ๊ดของเรา อีตุ๊ดดำยาวว่า เราจะ การต่อสู้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะหรือหลบได้เป็นไงล่ะ อย่านะทั้ง อย่านะ โอ้ยไว้โอ้ยตายไว้กรีดทำอะไรเนี่ย อ่ะกด อาร์ บี เพื่อล็อกเป้า ประเด็นคือ อาร์ บี พัง แล้วล็อกเป้ายังไงได้บ้างวะ อาร์ บี เพื่อล็อกเป้า
Yeah.
เดี๋ยวนะ ถ้า อาร์ บี เพื่อล็อกเป้า เราต้องดู control ถ้าเป็นคีย์บอร์ดล็อกเป้า เราใช้คีย์บอร์ดล็อกเป้าเอา lock on คลิกตรงคลิก คลิกเมาส์ โอ้ทำไมมันลำบาก
Come at me anytime.
อ่ะโอเคก่อนเราต่อสู้เราต้องใช้เมาส์มา นี่ถังถังจะสู้เหรอ ถังจะสู้เหรอถังนี่ยิงพลังใส่หน้า stun stun ละสิ stun ละสิ มาเจอตุ๊ดตบหน่อยเป็นไง อ๋อ กดกด ตบไว้เพื่อทำลายเกาะ ทำลายเกาะยังไงวะ อ่ะกดสามเหลี่ยมค้างที่สามเหลี่ยมตัววายตัววาย นี่ถังถัง ถังนี่ตบตบหน้าเออ อันนี้ แอล บี แอล บี นี่ปุ่มไหนวะ แอล บี ค้างเอาเป็นการกันนั่นเอง แน่แน่ แน่แน่กันได้เว้ย กันได้อีเจอตุ๊ดตบ อือ แล้วก็ อ๋อนี่เป็นการใช้ใช้ท่าใช้ท่า โอเค
Looks like the little warm-up is complete. Now, it's about time you showed me
ท่า ท่าของผมนี่เหมือนจะเป็นท่าระยะประชิดหมดเลยนะฮะ
full strength.
ไม่มีค่อยไม่ค่อยมีท่าไกลๆเลย เฮ้ย เอ้ยยิง นี่นี่อัดอัดรัวรัวรัวเข้าไป อืมอืมอะไรเราทั้งฮะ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  โอ้ย นี่บิงนี่นี่เจอตุ๊ดฟาดหางใส่ฟาดหางตุ๊ดตุ๊ดเค ชื่อท่าฟาดหางตุ๊ดเค โอเคแค่นี้ละบายดูหอมปากหอมคอโอเคไปเจอกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้ากินจะลงยาวบ๊ายบายสวัสดีครับไม่ต้องเสียใจอัดแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละให้ดู เดี๋ยวอื่นก็มาอัดทีหลังนะฮะไปแล้ว